สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับผมนะครับ Speedboat เอฟ ซี ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับเพราะวันนี้เรามาถ่ายคลิปที่ชายทะเล แล้วก็เข้ามาที่รูปซ่อนแอบเหมือนเดิม โอ้ตอนนี้ก็มืดมากเลยนะครับ ก็ต้องขอโกงกันสักหน่อยนะครับ โอเคครับเช้าแล้วครับ เห็นไหม วางผิดบล็อกแล้ว นี่นะครับของผมที่ตายไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็ อย่าว่ากันเลยนะครับเพราะผมก็เล่นไม่ได้เทพเหมือน พวกเซียนคีย์บอร์ดเซียนนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> ผมก็ไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับ ออกขึ้นไปบ้านผมก็ต่อไปเลย ต่อบันไดนะครับ เราก็จะไปต่อบันไดขึ้นไปให้สูงเลยถึงแล้วครับ นี่ครับบ้านผม ก็อย่างแรกก็ต้องขอโกงเตียงนะครับหนึ่งอัน ก็เตียงมาเลยครับ ตั้งนะครับเตียง เตียงในสองคือทีมนะครับสองอันสำหรับของผม ตัวอย่างที่สามคือ โต๊ะ enchant นะครับ เออผมไม่เอาโต๊ะ enchant ดีกว่านะครับ ก็จะขอเป็น ที่ตีบวกนะครับ ก็ครับอย่างนี้นะครับ ครับอย่างนี้นะครับที่ตีบวก ก็มาฟาร์มกันเลยนะมาโกงนะครับไม่ใช่ฟาร์ม ตั้งนะครับ อย่างที่สองคือคือรู้ไหมครับคืออะไร คือ โต๊ะ enchant นั่นเองนะครับนี่ไงครับโต๊ะ enchant ถ้าหลุดหลุดก็ขออภัยนะครับเพราะนิ้วผมชอบไปโดนปุ่ม เขาเรียกว่าปุ่มที่กดออกไปลบของนะครับ นี่นะครับ บ้านของผม นี่ครับพอลงมาถึงใช่ไหมครับ ก็เล่นหาซ่อนหากันเลยเลยครับ จะมีหลายที่นะครับที่ซ่อนหา ก็ผม อืม จะพาทัวร์นะครับในคลิปนี้ ก็มาต่อบล็อกกันเลย นี่ครับก็ได้แล้วนะครับ ก็อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะทำทุกตามทุกอย่างนะครับ ที่ทุกคนต้องการ อย่างต่อไปครับ คือยาล่องหนนะครับก็เราต้องเสกยาล่องหนนะครับ โอ้เชิดทำไมขี้ตกจังเลยผม ขี้ตกมากเลยครับกับบันไดลิง อย่างที่สามครับมาเลยมาหายากันเลย ดาวเวลครับหกสิบสี่ครับ ไปสิบเจ็ดสิบนาทีครับ ไปเลยครับ อย่างที่สองครับ ยาล่องหนนะครับหนึ่งขวด ดูนะผมจะกินให้ดู อ๋อยาติดลูกตุ้มครับ หยิบผิดอันนะครับ น่าจะเป็นเอ่อ อันนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ใช้ไปเลย ต่อไปนะครับก็จะมาสร้างหอเหินติดลูกตุ้มกันเลยครับ สามนาทีกว่าๆนะครับ ก็ลงไปข้างล่างเลย ก็ เราจะมาสร้างต่อกันนะครับในคลิปหน้า ตรงนี้ผมก็จะสร้างเป็นบ้านสวยๆนะครับ ไม่โกงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่โกงแต่ของนะครับ ว่าครั้งแรกผมก็จะทำเป็น เอ่อ ขอตัดคลิปนะครับ